เจ็บมาก
มีเรื่องให้ได้ออกมาถกกันสนั่นแล้วก็วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องอีกแล้วค่ะสำหรับเรื่องราวของดาว TikToker สาวชาวเกาหลีใต้อย่างจีกามินหรือว่ากามินค่ะที่กำลังถูกจับตามองอย่างหนักเลยนะคะจากชาวเน็ตแล้วก็ เอฟ ซี ค่ะหลังจากที่เจ้าตัวนะคะแล้วก็หนุ่มแน็กชาลีค่ะอดีตคู่จิ้นที่กลายเป็นคู่จริงสุดท้ายค่ะประกาศแยกทางจนกลายเป็นข่าวช็อกแฟนคลับนะคะก่อนที่เรื่องราวการจบความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะจะกลายเป็นไฟลามทุ่งค่ะท่านผู้ชมคะทั้งคู่ค่ะต่างฝ่ายต่างก็ออกมาโต้กันฉ่ำนะคะแล้วก็สถานการณ์ฝ่ายกามินเนี่ยดูท่าทางจะไม่ดีเท่าไหร่ค่ะเนื่องจากว่าถูกมองว่าเธอนะคะมาเมืองไทยก็เพื่อหวังกอบโกยเงินจากประเทศไทยค่ะอีกทั้งยังได้มีการเปิดโปงถึงนิสัยด้านลบของฝ่ายหญิงด้วยนะคะที่บอกว่าถ้าคนไทยนะคะได้รู้นิสัยกันค่ะก็จะรับกันไม่ได้เลยนะคะยังมีเรื่องของการรับงานค่ะที่กามินนะคะไม่เข้าใจในเรื่องของการจ่ายภาษีด้วยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องผลประโยชน์อีกมากมายนะคะที่ทำให้กามินถูกมองว่าเป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะจนทำให้เกิดกระแสดราม่าร้อนฉ่านะคะกามินถูกคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักค่ะก่อนที่จะมีหลายคนนะคะออกมาชี้แจงให้แต่ละฝ่ายแบบไม่จบไม่สิ้นเพื่อให้เรื่องราวเนี่ยยุติลงได้โดยไวค่ะแต่กลายเป็นว่ามันลุกลามมากกว่าเดิมโดยเรื่องราวการจ่ายภาษีหนึ่งในเรื่องที่ถูกเพ่งเล็งหนักที่สุดค่ะเมื่อไม่นานมานี้คุณปูผู้จัดการของแน็กชาลีแล้วก็ผู้จัดการของกามินด้วยนะคะได้มีการออกมาชี้แจงรายละเอียดแล้วเป็นข้อๆตามที่ทาง TOP DARA ได้นำเสนอไปค่ะโดยสรุปเลยก็คือกามินนะคะเข้ามาทำงานในประเทศไทยและจ่ายภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายภายใต้การดูแลรับผิดชอบของบริษัทชาลีรวมถึงเรื่องการหักเงินจากรายได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและจำนวนเงินที่ต้องจ่ายภาษีนะคะที่สาวกามินเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ก็ได้ถูกอธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนค่ะว่าถูกจัดสรรไปใช้ในด้านใดบ้างซึ่งแน่นอนนะคะว่ารายละเอียดต่างๆเหล่านี้กามินรับรู้อยู่แล้วตั้งแต่ต้นเรื่องที่หนึ่งค่ะคุณปูได้ชี้แจงเอาไว้ว่ากามินค่ะเข้ามาทำงานในไทยได้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะแล้วก็ได้ทำเรื่องนะคะขอใบอนุญาตในการทำงานครบถ้วนทุกขั้นตอนแล้วซึ่งมีสี่ขั้นตอนด้วยกันค่ะก็คือการขอ ดับเบิลยู พี สาม และ Non B นะคะการออกเล่มใบอนุญาตทำงานนะคะทำ Work Permit ค่ะการขอวีซ่าทำงานหนึ่งปีการขอ Multiple Entry นะคะและเรื่องที่สองค่ะได้ตกลงกันแล้วก็ชี้แจงให้กับแน็กชาลีและกามินได้ทราบตั้งแต่ต้นนะคะเรื่องของรายได้จากการทำงานของทั้งกามินและแน็กชาลีค่ะจะต้องรับเงินผ่านทางบริษัทนะในส่วนของการเสียภาษีของกามินนั้นนะคะบริษัทแน็กชาลีค่ะได้หักนัดที่จ่ายสำหรับรายได้ของกามินค่ะถูกตามหลักนะคะแล้วก็การจ่ายเงินได้ให้กับชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในไทยค่ะแต่อยู่ไม่ถึงหนึ่ง ร้อยแปดสิบ วัน ถูกต้องตามระเบียบ เรื่องที่สามค่ะคือเรื่องของรายได้ของกามินในแต่ละเดือนนั้นจัดสรรออกมาเป็นสามส่วนได้แก่ส่วนที่หนึ่งหักเป็นค่าบริหารจัดการเข้าบริษัทชาลีนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนที่สองประกอบไปด้วยสองส่วนก็คือ เอ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะหักเป็นค่าผู้จัดการขายงานนะคะโดยมีการตกลงกันก่อนที่จะรับงานจากทั้งคู่แล้วโดยจะมีเฉพาะงานพรีเซนเตอร์เท่านั้นที่จะหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ B ค่ะส่วนที่เหลือนะคะจะหักเป็นค่าใช้จ่ายการทำงานค่ะอาทิเช่นค่าสถานที่และค่าจ้างทีมงานในการทำงานค่าช่างแต่งหน้าค่าช่างทำผมค่า costume ค่าเช่ารถและก็หักค่าใช้จ่ายส่วนตัวของกามินด้วยอาทิค่าอาหารเครื่องดื่มค่าน้ำค่าไฟค่าตั๋วเครื่องบินค่าล่ามค่าที่พักค่าจิปาถะอื่นๆค่ะในส่วนที่สองนะคะหลังจากที่หักในส่วนที่หนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วส่วนที่เหลือค่ะนักบัญชีบริษัทนะคะจะได้คำนวณหักภาษีณที่จ่ายเพื่อนำส่งสรรพากรนั่นเองส่วนที่สามค่ะหลังจากที่หักในส่วนที่หนึ่งและสองแล้วที่เหลือถึงจะเป็นรายได้ที่กามินได้รับค่ะและเรื่องที่สี่นะคะในเรื่องของสัญญาของลูกค้าพรีเซนเตอร์ค่ะงานคู่ของทั้งสองคนนะคะสัญญาทุกตัวได้หมดตามระยะเวลาของสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่มีใครเสียค่าปรับใดๆค่ะโดยหลังจากที่คุณปูนะคะได้ออกมาแจงกระจ่างชัดเคลียร์แล้วนะคะแต่ก็ยังมีชาวเน็ตหลายๆคนค่ะที่ยังไม่จบนะคะแล้วก็ตั้งคำถามที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกามินโดนด่าฟรีหรือเปล่านะคะเพราะว่าทางด้านของกามินนะคะก็ยืนยันมาตลอดค่ะว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลยขณะที่ก่อนหน้าคุณปูผู้จัดการจะออกมาชี้แจงนะคะทางด้านของคุณแน็กชาลีก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะโดยการขอให้หยุดยุยงค่ะเพราะว่าอยากจะจบเรื่องนี้แล้วนะคะแล้วก็สาเหตุที่ออกมาแฉลากไส้เนี่ยเพราะว่าทนไม่ไหวกับคนบางกลุ่มค่ะที่ชอบมาปั่นนะคะถ้าใครไม่อยากหยุดก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าให้คิดดีๆพยายามเนี่ยอย่าก้าวก่ายกันก็พอแล้วถ้าใครยังคงมาก้าวก่ายอยู่นะคะก็คงจะต้องออกมาบอกตรงๆค่ะแต่ในใจของหนุ่มแน็กนะคะก็ไม่ได้รู้สึกดีเลยค่ะกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
ก็ขอความร่วมมือนะเพื่อนๆพอเถอะครับผมไม่ได้กลัวนะครับถ้าใครยังยังไม่อยากหยุดทำไมผมต้องออกมาพูดนะครับมันก็เป็นเพราะพวกคุณนั่นแหละพยายามอย่าก้าวก่ายกันก็พอละถ้าคุณรัก คนหนึ่งจริงหรืออะไรอ่ะหยุดอย่าไปยุยงไม่ได้รู้สึกดีนะครับที่ที่มันมันเป็นแบบนี้นะ ใครที่แปลให้นะผมรู้สึกว่าผมพยายามอ่านแล้วผมก็เรียบเรียงว่ามันใช่หรือเปล่ามันใช่หรือเปล่า
ทั้งนี้ค่ะล่าสุดนะคะแน็กชาลีเจ้าตัวก็ได้กลับมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอีกครั้งนะคะมีการดีดกีตาร์ร้องเพลงค่ะดูสดใสขึ้นมีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะนะคะทำให้หลายๆคนค่ะที่กังวลถึงสภาพจิตใจก่อนหน้านี้ก็เริ่มเบาใจลงแล้วก็คาดว่าสถานการณ์คงจะดีขึ้นเรื่อยๆโดยช่วงหนึ่งของไลฟ์ค่ะแน็กชาลีก็ได้พูดให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะโดยขอให้ทุกคนค่ะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยดีอีกทั้งยังมีการพูดถึงเรื่องงานนะคะว่าจะกลับมาทำงานให้เร็วที่สุดหลังจากที่หยุดทำงานมาสองเดือนค่ะก่อนที่จะพูดอีกนะคะว่าไปไถดูห้องโน้นห้องนี้เนี่ยเห็นมีแต่ทั้งตีกันนะคะทะเลาะกันพอเวลาผ่านไปแล้วมาย้อนดูเนี่ยแม่งเอ้ยเสียเวลาชิบเป่งกูทำอะไรอยู่ตอนนั้น อย่างไรก็ตามค่ะจากเรื่องราวของหนุ่มแน็กชาลีและกามินที่ทิ้งเอาไว้ค่ะได้นำไปสู่การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายของเหล่าแฟนคลับนะคะแล้วก็ซัดกันนัวค่ะชนิดที่เรียกได้ว่าไม่มีท่าทีว่าจะจบลงง่ายๆแม้ว่าเจ้าตัวทั้งสองคนนะคะจะเลิกตอบโต้กันแล้วก็ตามค่ะโดยฝ่ายที่ยืนข้างแน็กชาลีนะคะก็ยังคงซัดฝ่ายที่ยืนข้างกามินนะคะว่าถูกล้างสมองถูกหลอกยังไม่รู้ตัวค่ะพร้อมกับกดยกเลิกติดตามกามินนะคะถอนหัวใจที่เคยไปกดไลค์คลิปค่ะอีกทั้งบางคนนะคะก็ได้เข้าไปกด report หวังตัดช่องทางทำมาหากินกันไปเลยส่วนอีกฝ่ายค่ะที่เห็นใจกามินก็ซัดอีกฝ่ายนะคะว่าทำไมไม่ดูข้อเท็จจริงว่าอะไรเป็นอะไรพร้อมกับถล่มหนุ่มแน็กชาลีนะคะว่าเป็นโรคหลงตัวเองค่ะไม่แมนต่างๆนานาเรียกได้ว่าสาดโคลนใส่กันยับค่ะและล่าสุดค่ะก็ทำเอาสาวกามินถูกวิจารณ์สนั่นอีกครั้งค่ะรถทัวร์นะคะไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหนบ้างจอดโจมตียับค่ะ account TikTok ของกามินค่ะผู้ติดตามนะคะตกฮวบถึง สี่แสน คนค่ะจาก หนึ่งจุดหก ล้านค่ะเหลือเพียง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเท่านั้นนะคะแล้วก็ยังลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่ล่าสุดตอนนี้ใน TikTok ของกามินก็ไม่ได้มีคลิปของเจ้าตัวที่เคยลงเอาไว้อยู่เลยแม้แต่คลิปเดียวนำมาสู่การตั้งคำถามมากมายค่ะท่านผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นกามินเธอตั้งใจลบคลิปหรือไม่นะคะหรือว่ากลัวคนจะมาถอนหัวใจที่เคยกดไลค์ออกนะคะก็เลยตั้งค่าคลิปเป็นส่วนตัวค่ะบางก็บอกว่ากามินนะคะอาจจะทนโดนคอมเมนต์ถล่มไม่ไหวค่ะจึงได้ซ่อนคลิปเอาไว้หรือบางคนก็สงสัยว่าไหนบอกว่าไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วจะตั้งค่าเป็นส่วนตัวทำไมขณะที่หลายๆคอมเมนต์ค่ะของชาวเน็ตเนี่ยนะคะก็ชี้ไปว่ากามินค่ะไม่ได้ลบคลิปแต่ว่าเป็นการตั้งค่าไม่ให้คนนอกเห็นนะคะยกเว้นคนที่จ่ายเงินเป็นสมาชิกเท่านั้นถึงจะดูได้นะคะอาทิคอมเมนต์ที่บอกว่าเขาซ่อนคลิปเพื่อไม่ให้เข้าไปยกเลิกหัวใจหรือเปล่าคะอันนี้เดาล้วนๆนางแค่กดตั้งค่าให้เป็นส่วนตัวเฉพาะตัวเองแต่ไม่ได้ลบนะเพราะว่าถ้าลบคลิปเนี่ยยอดหัวใจจะต้องหายไปด้วยคงรำคาญหรือเปล่าคนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจอยู่ทุกวันไม่ได้ปลิวนะเหมือนมีคนบอกว่าต้องสมัครเสียตังค์ถึงดูได้นางจำกัดสมาชิกค่ะอย่าเล่นกับระบบไทยแลนด์นางปิดวิดีโอไว้ไม่ให้เราไปกดยกเลิกไลค์ที่เคยกดไลค์ไว้ฉลาดสุดๆนางฉลาดกลัวโดนรายงานโดนถอนหัวใจรอคนใจเย็นเดี๋ยวก็กลับมาเปิดเรากดเข้าไปดูช่องนางคนฟอล หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม แต่ก็ไม่มีคลิปสคริปต์แบบนี้คือโดนแบนใช่ไหมคะทำไมเราถึงเข้าไปเมื่อกี้มันปกติคะเข้าไปดูตะกี้นี้ก็ดูปกตินะคะทุกคลิปเนี่ยยังปกตินะมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องสมัครแล้วก็คนสมัครเนี่ยจะโง่ขนาดไหนตั้งค่าซ่อนวิดีโอผมเองก็เคยทำถ้าลบเนี่ยยอดกดถูกใจจะหายไปด้วยโดยประเด็นที่ว่าต้องจ่ายเงินเป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะถึงจะดูคลิปของกามินได้นั้นเพจดังอย่างนิกกี้ขยี้ข่าวค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะโดยได้โพสต์ข้อความนะคะว่า TikTok กามินล่าสุดตั้งค่าเป็นส่วนตัวแล้วค่ะอยากเห็นโพสต์ต้องสมัครเสียตังค์เท่านั้นพร้อมกับคอมเมนต์ต่อด้วยนะคะว่าคาดว่ามีกระบือพร้อมจ่ายเยอะตามมาติดๆอีกหลายโพสต์ค่ะไม่ว่าจะเป็นคิดว่าต้องมีอะไรในกอไผ่แน่นอนไม่งั้นชาลีเนี่ยไม่ให้กลับเกาหลีหรอกผู้จัดการบอกว่าจ่ายภาษีอย่างถูกต้องคำถามเลยคือเงินชาลีหรือว่าเงินกามินที่จ่ายภาษีเกาหลีแต่งตั้งกามินเป็นทูตท่องเที่ยวเกาะเชจูหวังให้คนไทยไปเที่ยวเกาะนี้อีกครั้งสงสัยเกาหลีไม่มีเน็ตเนาะมึงไปคุยกับตม.ก่อนแล้วก็แต่งตั้งกามินอีกอันนี้คิดดีแล้วหรือว่าไม่ได้คิดทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะสาเหตุที่แท้จริงของคลิปที่หายไปจากช่อง TikTok ของกามินนะคะเป็นเพราะว่าจุดประสงค์ใดนั้นคงไม่มีใครรู้เท่ากับเจ้าตัวแล้วล่ะค่ะซึ่งก็คงต้องรอให้เธอออกมาตอบเองนะคะยังไงก็เสพข่าวกันอย่างมีสติด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ